ก็ป้าสวัสดีค่ะทุกคน อีใจ มันเจ็บนะคะ เจ็บนะ ที่นี่มันที่ไหนอะ
ยูฮู
แต่งงานกันไหมคะ เจ็บนะ
อยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
カンピカカンピカカンピカテミ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
เทคโนละคาวาอินัมเบอร์วันยัง